สวัสดี
สวัสดี Socialcam กลับมาพบกับเราอีกแล้วในรายการ
อย่าไป
โอ้ยวันนี้เบลล่าร้องเพลงทั้งวันเลยไม่ได้เรียนเลยใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างร้องเพลง
เหนื่อยมาก
นี่เบลล่าเป็นนักร้องนำเลยนะร้องพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายมาให้ดู
เพื่อเราเก่งปะล่ะ
วันนี้มีรายการอะไรคะเบลล่า
วันนี้นะคะวันนี้ภาคบ่ายจะมีเข้าประชุม
เออใช่เพราะมีจะมีซ้อมใหญ่ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ใช่ จะถามเราไหมว่าเราเขินหรือเปล่าไม่ปรึกษาเลยค่ะ
ใช่ พรุ่งนี้ก็วันแม่แล้วแม่เราไม่มา แม่ แม่ใครมาบ้างเนี่ย
แม่เราตอนนี้แม่เราเป็นทอมแล้ว
อ๋อ
เราตอนนี้เรามีพ่อทั้งสอง
<laughs> สาระในวันนี้ของเรานะคะก็คือวันนี้เราจะให้ข้อคิดเกี่ยวกับแม่อีกแล้วเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแม่อีกแล้วก็ อยากจะให้เบลล่าพูดถึงแม่แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมอื่นๆต่อจากนี้ไปนะคะงั้นก็ให้เบลล่า ไปฟังเบลล่าพูดถึงแม่กันเลย
ค่ะสำหรับวันนี้ข้อคิดของเราในบทเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับแม่เช่นเคยค่ะ ซึ่งวันแม่เป็นวันที่ 12 สิงหาแต่ทางโรงเรียนของเราบำรุงวิทยาจัดวันที่ 9 คือวันศุกร์นี้หรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะบอกให้เด็กๆ หรือลูกๆทุกคนได้หาซื้อพวงมาลัย มาไหว้แม่ทดแทนบุญคุณแม่กัน เพื่อให้แม่ มีความสุขให้แม่อยู่พวกเราไปนานๆ แล้ววันแม่ปีนี้อยากให้ลูกทุกคน ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองจะทำเพราะแม่อาจจะอยู่กับเราไม่ได้นาน สิ่งที่ลูกเคยทำผิดพลาดทั้งหมด ขอโทษกับแม่ซะในวันพรุ่งนี้ แล้วสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ